สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาลาวทั้งสี่สูตร มาให้ท่านได้รับชมอีกงวดหนึ่งครับสำหรับงวดวันศุกร์วันนี้ ยี่สิบสอง ก็งวดที่แล้วสูตรนี้ สูตรหนึ่งก็เข้าไปที่เด่นเจ็ด ก็ในนี่มันมันที่ไม่ได้ตีเส้นก็จะมีเจ็ดห้าถ้าจับคู่งวดที่แล้วแบบนี้ก็น่าจะถูกอยู่ งวดนี้ผมก็เลยจับคู่ให้แบบนี้งวดสูตรหนึ่งนี่มันมันเข้าแบบนี้ เนี่ยครับเลขที่ไม่ได้ตีเส้นเนี่ยมันจะเข้าเป็นแบบนี้งวดนี้ผมก็เลยเอา เลขที่ไม่ได้โดนตีเส้นก็จะมีหกแปด สองศูนย์แล้วก็สี่หก นี่ครับ ก็จะมีหกแปด สองศูนย์แล้วก็สี่หก งวดประจำวันที่ยี่สิบสองครับวันศุกร์ก็เลขเด่นก็มีสี่สองแปด ต่อไปก็สูตรที่สองครับ สูตรที่สองสูตรกลับหัว งวดที่แล้ว เลขเด่นไม่เข้าแต่ว่าเลขเลขตรงนี้มันเข้าเจ็ดห้าเป็นแนวเฉียงแบบนี้ งวดนี้ เด่นสองแปดหก ผมก็เลยจับคู่ให้แบบนี้ แล้วก็แปดหกถ้ามันจะออกแบบนี้ผมก็เลยจับแปดหกไว้ให้ชุดหนึ่ง งวดประจำวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองทับสิบเอ็ด ทับหกเจ็ด เดี๋ยวมันรุ่นนะครับ ก็เลขเด่นก็คือสองแปดหก สำหรับสูตรสองสูตรนี้ สูตรสาม สูตรสามงวดที่แล้วเลขมันก็เข้าแบบนี้ครับเนี่ย เพราะเลขมันเบิ้ลเนี่ยมัน หวยก็เลยไปหมดเลย ตัวเลขก็กลับหมดงวดนี้ก็เหมือนเดิมครับก็เลขเด่นก็แปดศูนย์หก ก็เลยจับคู่ให้แบบนี้ ถ้ามันออกแบบนี้ผมก็จะจับคู่ให้แบบนี้ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ลองจับดูแต่เลขเด่นคือแปดศูนย์หก สำหรับ สูตรสาม ปลาตะเพียน แล้วก็สูตรที่สี่ งวดที่แล้วเนี่ยครับมันก็เข้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วเลขเด่นไม่เข้าเลยงวดที่แล้วหลุดหมดเลย งวดนี้ ให้เด่น แปดหกหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมจะจับ ตรงนี้ไว้ให้เพราะงวดที่แล้วมันออกแบบนี้ แปดหก เจ็ดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งนี่ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนา สูตรที่สี่ เด่นก็แปดหกหนึ่งครับ ต่อไปก็จะเป็นสูตรนี้ครับ งวดที่แล้วมันหลุด เลขออกแบบนี้แล้ว ลาวพัฒนาหลุดทุกสูตรเลยครับ แต่ว่าหลักร้อยตรงนี้ก็ยังมาอยู่สี่ห้าหกแปดตรงเนี้ยมาตัวหนึ่งคือคือเลขห้าออก ห้าห้าเจ็ดห้า งวดนี้ได้แบบนี้ครับ เพราะตรงนี้ก็เหมือนเดิม ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับสูตร ลาวพัฒนาทั้งสี่สูตร ก็เลขมันมีเข้ามีหลุดครับเพราะเลขมันออกเบิ้ลดีนะมันเป็นตองห้าห้าสี่ตัว ก็ สรุปก็เอามา ให้ท่านดูทุกสูตรเรียบร้อยครับ หลักร้อย บน ยี่สิบสองทับ หนึ่งหนึ่งทับ หกเจ็ด หลักร้อยผมก็จะ มีอยู่สามตัวครับก็จะมีหนึ่ง แล้วก็มีสาม มีสี่ ก็จะเป็นสี่ สี่เจ็ด สามเจ็ด แล้วก็หนึ่งหนึ่ง หลักร้อยกับหลักสิบครับมีหลักร้อยกับหลักสิบ อันนี้ผมจับคู่ให้ครับสำหรับสองตัวล่างหลักสิบกับหลักหน่วยล่างก็เข้ากับว่าเป็นหลักสิบกับหลักร้อยบน ก็จะมีหนึ่งสี่ แล้วก็ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งศูนย์ อันนี้สองตัวล่างครับเนี่ย ตัวนี้คือชุดล่าง ตัวนี้คือ หลักร้อยกับหลักสิบบนครับ และตัวนี้คือชุดล่าง นี่ครับ ตัวนี้คือชุดล่าง อันนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ สองตัวก็จะเป็นสามเจ็ด สี่เจ็ด สี่หนึ่ง แล้วก็สามหนึ่ง นี่ชุดหนึ่งชุดกันนะครับ ชุดนี้กันไว้ ส่วนตัวนี้คือหลักร้อยกับหลักสิบครับ ก็คลิปนี้ก็เอา ลาวพัฒนามาสรุปให้ทุกสูตรแล้วครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ